กรมการจัดหางาน ดีเดย์เปิดตัว Outsourcing Service ใบอนุญาตทำงานคนต่างด้าวโฉมใหม่ ยกระดับบริการสู่ดิจิทัล เตรียมพร้อมเปิดให้บริการ หนึ่ง กันยายนนี้ทั่วประเทศ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสมชาย มรกตศรีวรรณ อธิบดีกรมการจัดหางาน เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการจ้างเหมาเอกชนผลิตใบอนุญาตทำงาน และให้บริการรับคำขอ และการจ้างการทำงานของคนต่างด้าวอย่างเป็นทางการ โดยมีนายจำนง ทรงเคารพ ผู้ตรวจราชการกรม กรมการจัดหางาน กล่าวรายงาน ผู้บริหารกระทรวงแรงงาน ผู้แทนจากภาคเอกชน ร่วมเป็นเกียรติ การดำเนินโครงการ Outsourcing Service นี้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมการจัดหางาน ให้ตอบรับกับยุคดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งจะนำไปสู่การยกระดับมาตรฐานการให้บริการด้านแรงงานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนและภาคธุรกิจ ลดภาระในการติดต่อราชการ พร้อมสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไป